อังโกะบรรยายสรุปเกี่ยวกับวัตถุประสงค์สำหรับการสอบจูนินรอบที่ 2 ให้ผู้เข้าสอบทราบ การทดสอบมีโครงสร้างเพื่อให้ทีมอย่างน้อยครึ่งหนึ่งตกรอบ ก่อนเข้าสู่ป่ามรณะทุกทีมจะได้รับคัมภีร์ฟ้าหรือดิน เมื่อเข้าไปในป่าเกะนินจะต้องรับม้วนคัมภีร์อีกอันจากทีมอื่น เฉพาะผู้ที่ไปถึงหอคอยในใจกลางป่าโดยม้วนคัมภีร์ทั้งสองอันเท่านั้นที่จะผ่านไปสู่การสอบรอบต่อไปได้ อังโกะยื่นม้วนคัมภีร์และเปิดประตูป่า ไม่นานหลังจากนั้นทีม 8 ก็ค้นหาม้วนคัมภีร์และจัดการกับม้วนคัมภีร์ของทีมอาเมะงาคุเระหลังจากดักจับพวกมันได้ ทางด้านทีม 7 ถูกโจมตีโดยนินจาอาเมะที่ปลอมตัวมา แล้วตอนนี้ก็จบลง นารูโตะปวดฉี่ซากุระจึงเบิร์ดกระบาลไล่ให้ไปฉี่ในพุ่มไม้ เมื่อนารูโตะออกมาซาสึเกะก็เริ่มโจมตีเขาและอธิบายให้ซากุระฟังว่าคนนี้ไม่ใช่นารูโตะเพราะนารูโตะมีบาดแผลที่แก้ม เมื่อตัวตนถูกเปิดเผย นินจาอาเมะจึงทิ้งการปลอมตัวและต่อสู้กับซาสึเกะซึ่งเอาชนะเขาในขณะที่มองเห็นนารูโตะตัวจริง และปลดปล่อยเขาหลังจากที่เอาชนะนินจาอาเมะได้ ซาสึเกะบอกเพื่อนร่วมทีมว่าเราต้องมีรหัสผ่าน แม้ว่ารหัสที่ซาสึเกะเลือกจะยาวเกินไป นารูโตะพยายามจำรหัสผ่านนั้นอย่างยากลำบากก่อนที่ลมกระโชกรุนแรงจะแยกเขาออกจากทีม ขณะที่นารูโตะปรับทิศทางตัวเองใหม่ นารูโตะพบว่าตัวเองถูกงูยักษ์กลืนเข้าไป เมื่อซาสึเกะและซากุระได้พบกับคนที่พวกเขาคิดว่าเป็นนารูโตะ ซาสึเกะสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อนารูโตะจำรหัสผ่านได้ ซาสึเกะอธิบายว่านารูโตะตัวจริงจะจำรหัสที่ยากเช่นนี้ไม่ได้ ตัวปลอมจึงเปิดเผยว่าเป็นนินจาคุซางาคุเระชิโอเระ ชิโอเระกลืนม้วนคัมภีร์ของตัวเองทำให้ซาสึเกะและซากุระกลัวจนเป็นอัมพาตด้วยภาพความตายของตัวเอง ซาสึเกะประสบความสำเร็จในการฟื้นความสงบพาตัวเองกับซากุระออกห่างจากชิโอเระ ในขณะเดียวกันนารูโตะก็ใช้คาถาแยกเงาพันร่างเพื่อระเบิดออกมาจากท้องงูยักษ์ เมื่อได้รับอิสรภาพแล้วนารูโตะรีบไปช่วยเหลือเพื่อนๆขณะที่ชิโอเระไล่ตอนซาสึเกะและซากุระจนมุม แล้วตอนนี้ก็จบลง แม้นารูโตะจะปรากฏตัวทันเวลา แต่ซาสึเกะก็ตัดสินใจมอบคัมภีร์ให้ชิโอเระเพื่อให้ทีมอยู่รอด อย่างไรก็ตามนารูโตะหยุดซาสึเกะและชกหน้าเขาปฏิเสธที่จะยอมรับความคิดของซาสึเกะ นารูโตะจึงรับคัมภีร์ไปจากเขา นารูโตะเริ่มต่อสู้กับชิโอเระและงูของเขา แม้ว่านารูโตะจะพ่ายแพ้และบาดเจ็บอย่างง่ายดายก็ตาม ขณะที่เขากำลังจะถูกงูกิน นารูโตะก็แตะจักระของเก้าหางและชกไปที่งูรัวๆ ชิโอเระจัดการใช้งูขว้างนารูโตะไปที่ต้นไม้แล้วใช้งูโจมตีซาสึเกะ แต่นารูโตะก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ ไม่เป็นไรนะ ไอ้คนขี้คลาด สะท้อนคำเดียวกับที่ซาสึเกะบอก หลังจากการต่อสู้กับพี่น้องอสูร นินจารู้จักนารูโตะว่าเป็นภาชนะของเก้าหาง จึงใช้ผนึกปิดกั้นไม่ให้นารูโตะเข้าถึงจักระของจิ้งจอกทำให้เขาหมดสติไปแล้วก็โยนลงไปที่พื้น แต่ซากุระช่วยเขาไว้ จากนั้นเธอก็ตะโกนใส่ซาสึเกะนิ่งๆว่าเขาไม่ควรเป็นคนขี้ขลาด คำพูดของเธอทำให้ซาสึเกะนึกถึงพี่ชายของเขา และทำให้ซาสึเกะมีความมุ่งมั่น ในขณะที่เตรียมต่อสู้กับนินจาคุสะ ในขณะเดียวกันอังโกะก็พบชิโอเระตัวจริง และทีมของเขาตายหมดแล้ว ทั้งหมดไร้ใบหน้า เธอตระหนักว่านั่นเป็นฝีมือของคนที่เธอรู้จัก แล้วตอนนี้ก็จบลง ซาสึเกะและชิโอเระต่อสู้กัน หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานและยากลำบาก ดูเหมือนซาสึเกะจะจบการต่อสู้ด้วยคาถาเพลิงมังกรมฤตยูเพื่อเผาชิโอเระ อย่างไรก็ตามนินจารอดชีวิตด้วยใบหน้าของเขาละลายไปบางส่วน เผยให้เห็นอีกใบหน้าหนึ่งอยู่ข้างใต้ นินจาแสดงตัวว่าเป็นโอโรจิมารุแล้วยื่นคอยาวมากัดซาสึเกะ มันทิ้งอักขระต้องสาปไว้ ขอให้ซาสึเกะโชคดีในการมีชีวิตรอด โอโรจิมารุก็จากไป อังโกะพบโอโรจิมารุและโจมตีเขาตั้งใจที่จะฆ่าอดีตอาจารย์ของเธอในข้อหาก่ออาชญากรรม แต่เธอก็ล้มเหลวและโอโรจิมารุหนีไปได้ แล้วตอนนี้ก็จบลง ขณะที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ซากุระดูแลบาดแผลของซาสึเกะและนารูโตะแม้ว่าจะอดหลับอดนอนอย่างหนักก็ตามซากุระได้รับการแจ้งเตือนจากความงุนงงของกระรอกซากุระจึงรีบป้องกันมันด้วยคุไนโดยไม่รู้ว่าทีมโดสุส่งกระรอกมาพร้อมยันติดระเบิดที่หลังระหว่างทางหาม้วนคัมภีร์เล่มที่2ล็อกลีหยุดที่กิ่งไม้และตั้งเป้าหมายที่จะเก็บใบไม้ที่ร่วงหล่นทั้งหมดโดยเชื่อว่าถ้าเขาทำอย่างนั้นซากุระจะตกหลุมรักเขา หลังจากจับใบไม้ได้19ใบจากทั้งหมด20ใบเขาก็เห็นกระรอกที่มียันติดระเบิดที่หลังจึงช่วยไว้ก่อนจะทำลายยันติดระเบิด โดสุและทีมของเขาท้าทายซาสึเกะแต่ซากุระซึ่งเตรียมพร้อมที่จะปกป้องเพื่อนของเธอได้วางกับดักหลายอย่างใส่ศัตรูที่เป็นนินจา น่าเสียดายที่โดสุสามารถทำลายกับดักได้อย่างง่ายดายและหลังจากนั้นไม่นานก็ตั้งข้อสังเกตว่าซากุระไม่สมควรเป็นนินจา อย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะโจมตีได้ล็อกลีก็ปรากฏตัวขึ้นใช้ท่าสลาตันโคโนฮะเตะทั้ง3คนกระเด็นออกไป ลีประกาศในขณะที่เขาเดินเข้ามาว่าจะปกป้องซากุระจนวันตายลีใช้พละกำลังอันดุร้ายของเขาดึงรากใต้ดินขึ้นมาเพื่อสกัดกั้นการโจมตีจากโดสุที่เข้ามา เมื่อการต่อสู้เกิดขึ้นลีเตรียมที่จะใช้ท่าบัวบานภายนอกหลังจากพิจารณาแล้วว่าตรงตามเกณฑ์ที่อาจารย์กายบอกว่าจะต้องใช้มันเพื่อปกป้องคนที่มีค่าที่สุด จากนั้นลีก็สามารถจับโดสุได้และใช้กระบวนท่านี้ แต่ซาคุก็ทำให้ดินนิ่มจนโดสุไม่ได้รับผลกระทบมากนัก ลีไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ในขณะที่ร่างกายของเขากำลังพักฟื้นจากการใช้ท่าบัวบานภายนอกไปทำให้ลีไร้ความสามารถด้วยกระบวนท่าของเขาเอง แล้วตอนนี้ก็จบลง เมื่อล็อกลีหมดสติซากุระจึงต้องปกป้องตัวเองและเพื่อนร่วมทีมคินซึจิหนึ่งในตระกูลโอโตงาคุเระจับผมของเธอและดูถูกเธอที่ใช้เวลามากมายกับผมที่นุ่มสลวยของเธอคำพูดนี้กระตุ้นให้ซากุระตัดผมเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากการเกาะกลุ่มของคิน เมื่อเป็นอิสระซากุระต่อสู้กับซาคุอาบุนิโดยใช้คาถาสลับร่างหลายครั้งจนเชือดเขาด้วยคุไนได้และตรึงเขากับพื้นในขณะที่กัดเขาเพื่อทำให้แขนอีกข้างของเขาขยับไม่ได้แม้ว่าเขาจะได้เปรียบอย่างรวดเร็วจากนั้นซาคุก็ทุบหัวซากุระจนเลือดออกซากุระไม่รู้ว่าทีม10เฝ้าดูอยู่ห่างๆขณะที่อิโนะนึกถึงความทรงจำในวัยเด็กที่มีร่วมกันกับซากุระทีม10รีบไปช่วยซากุระก่อนที่ซาคุจะฆ่าเธอได้แล้วตอนนี้ก็จบลง การต่อสู้แบบทีมของทีม10กับทีมโดสุอิโนะครอบครองร่างของคินทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างไรก็ตามโอโตะยังคงรักษาตัวเองไว้ได้ขณะที่เพื่อนร่วมทีมของล็อกลีปรากฏตัวเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ซาสึเกะก็ตื่นขึ้นอักขระต้องสาปที่โอโรจิมารุมอบให้เขากลืนกินร่างกายเมื่อสังเกตเห็นบาดแผลของซากุระซาสึเกะจึงเริ่มโจมตีซาคุอาบุมิเพื่อตอบโต้ทำให้แขนทั้งสองข้างหลุดในที่สุดขณะที่ซาสึเกะหันความสนใจไปที่โอโตะจินคนสุดท้ายโดสุคินุตะ ซากุระคิดกับตัวเองว่านี่ไม่ใช่ซาสึเกะตัวจริงเขาถูกครอบงำโดยวิธีใดวิธีหนึ่งจากนั้นเธอก็วิ่งไปหาเขาและสวมกอดพร้อมกับขอร้องให้หยุดอักขระต้องสาปของซาสึเกะหายไปและล้มลงกับพื้นโดสุยอมรับความแข็งแกร่งของซาสึเกะละทิ้งคัมภีร์และล่าถอยในขณะที่แบกเพื่อนร่วมทีมไว้และสาบานว่าจะไม่วิ่งหนีในครั้งต่อไปที่พบกันแล้วตอนนี้ก็จบลง ขณะที่ทีม 7 ทีม 10 และทีมกายฟื้นตัว ทางด้านทีม 8 ก็ได้เห็นว่ากาอาระสังหารทีมของอาเมะงาคุเระอย่างโหดเหี้ยม แม้ว่ากาอาระจะเตรียมหันความสนใจไปที่ทีม 8 ที่ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ แต่พี่ๆของเขาก็เกลี้ยกล่อมให้พอได้แล้ว ทีมของกาอาระทำลายสถิติในการไปถึงหอคอย โดยไปถึงจุดหมายภายในเวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง กาอาระไม่ได้รับบาดเจ็บและเสื้อผ้าไม่เปื้อนเลย แล้วตอนนี้ก็จบลง ทีม 7 ต้องการม้วนคัมภีร์ใบที่ 2 นารูโตะจึงครุ่นคิดที่จะปลอมม้วนคัมภีร์ใหม่ และเขาก็อยากรู้ว่าข้างในม้วนคัมภีร์นั้นมีอะไร ก่อนที่นารูโตะจะทำเช่นนั้น คาบุโตะก็เข้ามาหยุดเอาไว้ คนที่อ่านม้วนคัมภีร์จะต้องหมดสติไปจนกระทั่งหมดเวลาสอบ เราจะได้เห็นทีมเกะนินผู้เคราะห์ร้ายที่เปิดม้วนคัมภีร์นี้ดู และประสบชะตากรรมแบบที่คาบุโตะบอก คาบุโตะที่แยกตัวจากเพื่อนร่วมทีมไปกับทีม 7 ไปที่หอคอยใจกลางป่าระหว่างทางกลุ่มได้พบกับเกนจุสึที่สับสนเพื่อนร่วมทีมของอาเมะเกนเนนที่ซาสึเกะเคยพ่ายแพ้ก่อนหน้านี้ มันใช้คาถาลวงตาทำให้พวกนารูโตะไม่สามารถไปถึงหอคอยได้ มันสายไปเสียแล้วเพราะพวกเขาถูกโจมตีโดยร่างโคลนจำนวนหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็จบลง ทีมตระหนักได้ในไม่ช้าว่าร่างโคลนไม่ใช่วัตถุ อันที่จริงแล้วพวกมันเป็นเกนจุสึอีกคน เพื่อที่จะดึงผู้โจมตีออกมา นารูโตะปลอมตัวร่างโคลนของตัวเองเป็นเพื่อนร่วมทีมและต่อสู้กับร่างโคลนของศัตรูตลอดทั้งคืน เมื่อทีมโอโบโระเชื่อว่าทั้งทีมเหนื่อยล้าจากการต่อสู้ คาบุโตะ ซากุระและซาสึเกะก็จนมุม ซาสึเกะสั่งให้นารูโตะหยุดพักเนื่องจากเขาใช้จักระไปมากแล้วและไม่น่าจะเคลื่อนไหวได้ อย่างไรก็ตามนารูโตะพุ่งไปข้างหน้าและต่อยเกะนินอาเมะทั้ง 3 สร้างความประหลาดใจให้กับซาสึเกะ คาบุโตะและซากุระ โดยที่คาบุโตะตระหนักว่าระดับจักระของนารูโตะจะต้องสูงมากเพื่อที่จะยังคงสามารถต่อสู้ได้หลังจากใช้คาถาแยกเงาพันร่าง พร้อมกับแปลงร่างเป็นเพื่อนร่วมทีม หลังจากต่อสู้กันครู่หนึ่งนารูโตะก็จัดการศัตรูและเอาคัมภีร์ของพวกมันมาได้ จากนั้นพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังหอคอยและพบกับทีมของคาบุโตะที่นารูโตะและเพื่อนๆไม่รู้จัก คาบุโตะถูกเปิดเผยว่าเป็นสายลับจากโอโตะงาคุเระ เขาส่งมอบข้อมูลทั้งหมดที่รวบรวมได้ไปให้โอโรจิมารุ แล้วตอนนี้ก็จบลง ทีม 7 เปิดม้วนคัมภีร์ภายในหอคอย อัญเชิญอิรุกะออกมา เพื่อบอกว่าพวกเขามาทันเวลา อิรุกะสังเกตการเติบโตของพวกเขา จากนั้นจึงอนุญาตให้พวกเขาเข้าไปในห้องลับ ข้างในพวกนารูโตะก็พบกับทีมอื่นๆ ที่ผ่านรอบ 2 มาเหมือนกัน ทีม 10 ทีม 8 ทีมกาย 3 พี่น้องสาย ทีมคาบุโตะ และทีมโดซุ โฮคาเงะรุ่นที่ 3 พูดสั้นๆ เกี่ยวกับการสอบ จากนั้นก็ปล่อยให้เก็กโคฮายาเตะรับผิดชอบ แล้วตอนนี้ก็จบลง ฮายาเตะประกาศว่าเนื่องจากมีเกะนินจำนวนมากผ่านการทดสอบในรอบที่ 2 และด้วยเหตุนี้ก่อนที่จะสามารถดำเนินการขั้นสุดท้ายได้ จะมีการแข่งขันเบื้องต้นแบบตัวต่อตัวเกิดขึ้น เพื่อให้มีเพียงผู้ชนะเท่านั้นของแต่ละนัดที่จะไปต่อได้ คาบุโตะถอนตัวทันทีเมื่อได้ยินเรื่องนี้ โดยระบุว่าเขาถอนตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บจากช่วงก่อนหน้าของการทดสอบ แต่ความจริงแล้วเขากังวลกับตัวเองว่าถ้าเขาเข้าร่วมคาบุโตะคนเก่าอาจจะออกมา แล้วตัวจริงที่เป็นสายลับจะถูกเปิดเผย ซาสึเกะยังคงเจ็บปวดจากอัคระต้องสาปซากุระจึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้ซาสึเกะถอนตัว ซาสึเกะปฏิเสธ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สนใจที่จะเป็นจูนิน แต่เขาต้องดูว่าเขาจะทำอย่างไรกับนินจาหน้าใหม่ให้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้ล้างแค้นให้ครอบครัวที่ถูกฆ่า การแข่งขันเบื้องต้นจะเริ่มต้นด้วยซาสึเกะกับอาคาโดะโยโรอิ ขณะที่คนอื่นๆออกจากสนามประลอง คาคาชิก็เดินไปหาซาสึเกะเตือนเขาเกี่ยวกับการใช้เนตรวงแหวน คาคาชิรู้เรื่องอักขระต้องสาป หากอักขระต้องสาปเริ่มครอบงำซาสึเกะ คาคาชิจะเป็นคนหยุดซาสึเกะเอง แล้วตอนนี้ก็จบลง ซาสึเกะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีในการเริ่มต้น อักขระต้องสาปทำให้เขาเป็นอัมพาตและทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงเมื่อใดก็ตามที่เขาพยายามสร้างจักระ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถใช้เกนจุสึหรือนินจุสึได้ ในขณะเดียวกันการดูดซับจักระของโยโรอิทำให้เขาได้เปรียบในมวยไทยจุสึซึ่งเป็นทางเลือกเดียวของซาสึเกะที่จะใช้ในการต่อสู้ ซาสึเกะใช้ท่าใหม่ของเขาลูกเตะจากพันลูกสิงซึ่งแสดงให้เห็นถึงการควบคุมอักขระต้องสาปในกระบวนการนี้ และซาสึเกะก็เป็นฝ่ายชนะไป คาคาชิพาเขาไปยังสถานที่ห่างไกลเพื่อปิดผนึกอักขระต้องสาปแต่โอโรจิมารุมาขัดขวางพิธีกรรมนี้ กลับมาที่หอคอยชิโนะอุบุราเมะและซาคุอุบุมิเริ่มการแข่งขันนัดต่อไปแล้วตอนนี้ก็จบลง คาคาชิขู่ว่าจะฆ่าโอโรจิมารุซึ่งเป็นคำขู่ที่โอโรจิมารุจะทำอย่างไรก็ตามโอโรจิมารุเลือกที่จะเดินจากไปขณะที่เขาจากไปคาคาชิก็ยอมรับกับตัวเองว่าเขาไม่สามารถฆ่าโอโรจิมารุได้ด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกันชิโนะและซาคุก็แข่งขันกันต่อแม้ว่าซาคุจะเปิดเผยว่าในความเป็นจริงเขาสามารถใช้แขนทั้งสองข้างได้อีกครั้งแต่ท้ายที่สุดชิโนะก็ชนะการแข่งขันด้วยการใช้แมลงทำลายล้างที่หลอกลวงการแข่งขันนัดต่อไปจะเป็นของคันคุโร่และมิซุมิสุรุกิแล้วตอนนี้ก็จบลง คันคุโร่ชนะการต่อสู้กับมิซุมิอย่างง่ายดายโดยหลอกให้เขาโจมตีการสึหุ่นเชิดของคันคุโร่ในการตอบโต้การสึล็อกคอของมิซุมิแม้ว่าเขาจะรอดชีวิตมาได้เนื่องจากความสามารถในการบิดตัวของเขาเองก็ตามคู่ที่ 4 ระหว่างซากุระฮารุโนะและอิโนะยามานากะทั้งสองเริ่มต่อสู้ทันทีแม้ว่าทั้งคู่จะโจมตีอีกฝ่ายไม่สำเร็จก็ตามเนจิสงสัยว่าทักษะการต่อสู้ของทั้งสองเป็นฝีมือที่คุโนอิจิทำได้ดีที่สุดหรือไม่มีเพียงเทนเทนเท่านั้นที่บอกว่าการที่พวกนั้นไม่มีความกล้าหาญในการต่อสู้ไม่ใช่เพราะพวกเธอเป็นผู้หญิงแต่เป็นเพราะพวกเธอกำลังควบคุมตัวเองซากุระไม่อยากแพ้อิโนะและไม่พอใจกับความจริงที่ว่าอิโนะออมมือให้เธอและสงสารเธอจึงต่อว่าดูถูกอิโนะ ภาพย้อนหลังอดีตของทั้งคู่ก็เปิดเผย อิโนะสอนซากุระเกี่ยวกับความสำคัญของดอกไม้ในการจัด เธอใช้ดอกคอสมอสเป็นตัวอย่าง และดอกที่เหลือก็เอาไว้แซมข้างๆเพื่อให้มันเด่นซากุระถามว่านั่นหมายความว่าเธอแค่ชมความงามของอิโนะหรือเปล่า ซึ่งเธอปฏิเสธโดยเสริมว่าซากุระเป็นดอกตูมที่รอการผลิบาน ความทรงจำอีกอันปรากฏขึ้นเมื่อซากุระบอกอิโนะว่าเมื่อเธอเลือกสวมอุปกรณ์ป้องกันหน้าผากที่ถูกต้อง นั่นคือตอนที่เธอกลายเป็นนินจาที่แท้จริง หลังจากแลกเปลี่ยนคำสบประมาทซากุระก็ถอดเครื่องป้องกันหน้าผากออกจากศีรษะและวางไว้บนหน้าผากของเธอ อิโนะถอดที่เอวของเธอออกและวางไว้บนหน้าผากของเธอเองเช่นกัน ในฐานะคู่แข่งที่แท้จริง ทั้งคู่จึงพุ่งเข้าใส่กัน ในที่สุดก็ตัดสินใจที่จะต่อสู้อย่างจริงจัง แล้วตอนนี้ก็จบลง ซากุระและอิโนะยังคงแลกหมัดกันโดยไม่มีใครได้เปรียบกว่ากัน เมื่อจักระหมด เธอตำหนิอิโนะที่ให้ความสำคัญกับความงามมากกว่าทักษะคุโนอิจิของเธอทำให้เธอต้องตัดผมออกและโยนมันลงบนพื้นด้วยความโมโห อิโนะตัดสินใจใช้คาถาจิตย้ายร่างเพื่อบังคับซากุระให้ยอมจำนน แม้จะรู้ว่ามันไม่ถูกต้องเพียงใด และเธอคงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้หากพลาดท่าซากุระหลบการโจมตีและดูเหมือนจะชนะ แต่พบว่าตัวเองติดอยู่กับปลายผมของอิโนะซึ่งถูกผสมด้วยจักระเพื่อสร้างเชือกผูกมัด อิโนะเผยเพียงแซงทำเป็นพลาด โดยตั้งใจที่จะนำเธอไปติดกับดัก เธอใช้คาถาจิตย้ายร่างอีกครั้ง โดยรู้ว่าตอนนี้พลาดไม่ได้ และประสบความสำเร็จในการควบคุมร่างกายของซากุระ เมื่อควบคุมได้แล้ว อิโนะพยายามทำให้ซากุระยกมือยอมแพ้การแข่งขัน ทันใดนั้นนารูโตะก็ตะโกนใส่เธอว่าอย่ายอมแพ้ ทำให้ inner ซากุระปรากฏตัวขึ้น และบังคับให้อิโนะออกจากหัวของเธอ แม้จะสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่อิโนะก็ไร้แรงที่จะลองใหม่อีกครั้ง คาคาชิสันนิษฐานว่าการขาดจักระของอิโนะเป็นปัจจัยในชัยชนะเล็กๆ น้อยๆของซากุระ แต่ก็คำนึงถึงเจตจำนงอันแรงกล้าของเธอด้วย ทั้งคู่พุ่งเข้าใส่กันเพื่อแลกหมัดสุดท้าย ส่งผลให้เกิดการน็อกเอาท์ทั้งคู่ ฮายาเตะตัดสินว่าทั้งสองตกรอบ แล้วตอนนี้ก็จบลง เทนเทนและเทมาริได้รับเลือกให้ต่อสู้ในรอบต่อไป เทนเทนเป็นฝ่ายรุกก่อนและเทมาริก็หลบได้อย่างง่ายดายทีมกายรู้สึกประหลาดใจที่ไม่มีอาวุธใดสามารถขีดข่วนหรือโดนเทมาริได้ เทนเทนพยายามโจมตีอีกครั้ง โดยที่เทมาริขับไล่โดยใช้ลมจากด้ามจิ้วยักษ์ของเธอ ก่อนจะเตือนเทนเทนว่าถ้าเธอเห็นดาวทั้ง3ดวงในพัดของเธอการต่อสู้จะจบลง เทนเทนใช้คาถาคู่มังกรเหินเมื่อค้นพบดาวดวงที่2เทมาริขับไล่การโจมตีจากนั้นเทนเทนใช้เชือกเพื่อนำอาวุธกลับมาใช้ใหม่เมื่อค้นพบดาวดวงที่3เทมาริขับไล่การโจมตีและดักจับเทนเทนไว้ในพายุไซโคลนเมื่อเทนเทนตกลงมาจากพายุไซโคลนเธอก็ตกลงบนพัดทำให้เธอสลบไป หลังจากได้รับการประกาศผู้ชนะเทมาริพยายามขว้างเทนเทนใส่อาวุธมากมายที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นแต่ร็อกลีลงมาและจับเธอไว้จากนั้นเขาก็โจมตีเทมาริแต่ไม้กายก็หยุดไปได้ซึ่งเตือนเหล่านินจาของซึนะว่าอย่าประมาทดี จากนั้นชิกามารุและคินจะประลองในรอบต่อไปชิกามารุลองใช้วิชาเลียนแบบเงาแต่คินก็หลบเลี่ยงได้อย่างง่ายดายและโยนเซนบงพร้อมกระดิ่งใส่เขาชิกามารุจำกลอุบายได้และเยาะเย้ยเธอที่ใช้กระบวนท่าพื้นฐานเช่นนั้นจากนั้นคินก็ลั่นระฆังที่เซนบงเพื่อร่วมเกนจุสึของเธอชิกามารุติดอยู่ในเกนจุสึของคินโดยไม่สามารถขยับได้ขณะที่คินโจมตีเขาโดยเซนบงจำนวนมากขึ้นแต่เมื่อคินพยายามโจมตีอีกครั้งจู่ๆเธอก็รู้ตัวว่าขยับไม่ได้ชิกามารุบอกเธอว่าเขาขยายวิชาเลียนแบบเงาผ่านเงาสายที่เธอถืออยู่จากนั้นเขาก็ขว้างดาวกระจายใส่คินซึ่งเธอเลียนแบบเมื่อชิกามารุมุดถอยหลังเพื่อหลบคินถูกบังคับให้เลียนแบบเขาแต่เธอไม่รู้ตัวว่าเธออยู่ใกล้กำแพงมากเกินไปจึงเอาหัวโขกศีรษะจนสลบไป ชิกามารุได้รับการประกาศให้เป็นผู้ชนะในการแข่งขันรอบต่อไปเป็นนารูโตะกับคิบะแล้วตอนนี้ก็จบลง นารูโตะเสียเปรียบทันทีเมื่อรู้ว่าคิบะต่อสู้โดยมีอากามารุสุนัขของเขาคอยช่วยเหลือคิบะพุ่งเข้าใส่และชกไปที่ท้องของนารูโตะทำให้เขาล้มลงคิบะคิดว่าตัวเองชนะแล้วเขาบอกให้ฮายาเตะจบการแข่งขันแต่เมื่อนารูโตะฟื้นขึ้นมาเยาะเย้ยว่าน่าจะส่งลูกสุนัขไปดีกว่าคิบะขว้างระเบิดควันก่อนที่จะใช้ความปั่นป่วนเพื่อส่งระเบิดมากขึ้นเมื่อควันจางลงเขาเห็นนารูโตะหมดสตินอนอยู่บนพื้นโดยไม่รู้ว่าเป็นเพียงร่างโคลนจึงเรียกอากามารุไปหาแต่อากามารุกัดแขนของคิบะไว้เป็นนารูโตะเองที่แปลงร่างมาในขณะที่ร่างโคลนของเขาได้จับอากามารุตัวจริงเอาไว้คิบะตวัดเป็นอาหารใส่ปากอากามารุทำให้ขนของมันเปลี่ยนเป็นสีแดงและดุร้ายก่อนจะหยิบอีกอันไว้กินเองเมื่อเพิ่มพลังแล้วคิบะและอากามารุใช้การผสมผสานของคาถาแปลงร่างสัตว์จำแลงเพื่อเอาชนะนารูโตะด้วยคู่ต่อสู้ที่ร้ายกาจ2คนเมื่อเสร็จสิ้นการผสมผสานกับเขี้ยวประสานเขี้ยวนารูโตะก็ล้มลงเขาสาบานว่าจะอดทนเพื่อที่จะได้เป็นโฮคาเงะในขณะที่ทุกคนดูถูกแล้วตอนนี้ก็จบลง การใช้ม่านควันของคิบะเป็นกำบัง นารูโตะจึงปลอมตัวเป็นคิบะคนที่3โดยใช้คาถาแปลงร่างและหลอกให้คิบะโจมตีอากามารุซึ่งจะทำให้คิบะโกรธเท่านั้น อย่างไรก็ตามนารูโตะยังคงเสียเปรียบเนื่องจากจักระที่เสริมพลังของคิบะและความเร็วที่เหนือกว่า แต่การโจมตีของคิบะก็ต้องสิ้นสุดลงเมื่อนารูโตะตดใส่หน้าของคิบะโดยไม่ตั้งใจ เนื่องจากการเบ่งพลังมากเกินไปส่งผลร้ายต่อเขาเนื่องจากประสาทรับกลิ่นที่เพิ่มขึ้น จากนั้นนารูโตะก็จบการต่อสู้ด้วยท่าลูกเตะจักรพันธ์อุซึมากินารูโตะซึ่งมันเป็นท่าที่ซาสึเกะเคยใช้ แล้วตอนนี้ก็จบลง คู่ต่อไปคือฮินาตะฮิวงะปะทะเนจิฮิวงะลูกพี่ลูกน้องของเธอจากบ้านสาขาของตระกูลฮิวงะเธอเรียกเนจิว่าพี่ชายซึ่งคาคาชิอธิบายว่าทั้งสองคนเกี่ยวข้องกันการแข่งขันเริ่มขึ้นเนจิข่มขู่และตำหนิลูกพี่ลูกน้องโดยบอกว่าเธอใจดีและอ่อนโยนเกินกว่าจะเป็นนินจาได้ฮินาตะที่หวาดกลัวและทำอะไรไม่ถูกดูเหมือนจะพร้อมที่จะสูญเสียเมื่อเนจิยังคงวิพากษ์วิจารณ์ต่อไปเหนื่อยกับการเย้ยหยันนารูโตะให้กำลังใจฮินาตะทำให้เธอมีแรงที่จะต่อสู้กลับฮินาตะและเนจิต่อสู้กันโดยใช้กระบวนท่ามวยอ่อนที่เป็นท่าประจำตระกูลกลุ่มฮิวงะแล้วตอนนี้ก็จบลง เนจิดึงแขนเสื้อของฮินาตะเปิดดูเผยเห็นว่าเขาได้กดจุดหลายจุดบนแขนของเธอที่เรียกว่าเทงเกสึซึ่งเป็นจุดแรงดันพิเศษที่สร้างและรักษาการไหลเวียนของจักระ ในระหว่างการต่อสู้ระยะประชิดเมื่อแตะทั้งหมดแล้วจักระของฮินาตะที่ไหลเวียนไปยังมือของเธอก็ถูกตัดออกอย่างมีประสิทธิภาพและการที่เธอกดไปที่หัวใจของเนจิก็ไม่มีผลใดๆเนจิโจมตีต่อไปและฮินาตะก็ยังคงยืนหยัดต่อไปโดยได้แรงบันดาลใจจากนารูโตะเธอบอกเนจิว่าเธอเชื่อว่าเขากำลังทุกข์ทรมานมากขึ้นจากการต่อสู้กับโชคชะตาของเขา ด้วยความโกรธเนจิพยายามโจมตีอย่างรุนแรงแต่โจนินสี่คนที่เฝ้าสังเกตการอยู่หยุดเขาไว้ หลังจากนั้นไม่นานฮินาตะก็หัวใจหยุดเต้นคุเรไนจึงสั่งให้ทีมแพทย์รีบพาเธอไปโรงพยาบาลโดยเร็วนารูโตะสาบานว่าจะล้างแค้นให้เธอแล้วตอนนี้ก็จบลง หลังจากรอมานานร็อกลีก็จับคู่เพื่อต่อสู้กับกาอาระเขาเริ่มการต่อสู้ด้วยการโจมตีแบบไทจุสึแต่การโจมตีของเขาถูกทรายของกาอาระขวางไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงความเร็วของทรายกายอนุญาตให้ลีถอดน้ำหนักขาของเขาออกได้ ในการทำเช่นนั้นความเร็วของลีเพิ่มขึ้นและเขาสามารถจัดการการโจมตีได้แต่เพียงเพื่อจะพบว่าร่างกายของกาอาระนั้นถูกเคลือบด้วยทราย ลีเปิดทวารบานแรกจากทวารทั้ง8ปล่อยกาอาระขึ้นไปในอากาศโดยการเตะหลายครั้งลีใช้ผ้าพันแผลจับตัวกาอาระและใช้บัวบานภายในเพียงเพื่อจะพบว่าเขาใช้มันกับทรายไม่ใช่กาอาระแล้วตอนนี้ก็จบลง เป้าหมายของลีแท้จริงแล้วเป็นเพียงตัวล่อโคลนกลวงที่ทำจากทรายกาอาระปรากฏตัวอีกครั้งและต่อสู้กับลีซึ่งตอนนี้อ่อนแอจากการใช้บัวบานภายในอีกครั้งคราวนี้ลีฟื้นตัวอย่างรวดเร็วแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเขาในการเปิดทวารที่2จากนั้นเขาก็เพิ่มพลังให้กับตัวเองโดยการเปิดทวารที่3แม้กระทั่งกาอาระเองก็ยังหวาดกลัว กายและเนจิย้อนอดีตไปก่อนที่ลีจะกลายเป็นเกะนินและหลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นหนึ่งเดียวแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเขาที่จะเป็นนินจาที่น่านับถือผ่านการใช้ไทจุสึเท่านั้นแล้วตอนนี้ก็จบลง ความเร็วของลีพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามากเกินไปสำหรับกาอาระ และทรายของเขาก็ไม่สามารถสร้างเกราะป้องกันได้เร็วพอที่จะใช้งานอีกต่อไป ลีเปิดทวารที่ 5 และใช้การโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของเขาบัวบานภายใน กาอาระรอดชีวิตจากการโจมตีครั้งสุดท้ายนี้ เนื่องจากเขาทำให้การตกเบาลงโดยเปลี่ยนน้ำเต้าเป็นทราย และใช้ทรายบดแขนและขาซ้ายของลี กาอาระย้ายทรายของเขาเพื่อจัดการลี แต่กายก็กระโดดเข้ามาปกป้องลูกศิษย์ของเขา ลีแม้จะไม่ได้สติเนื่องจากความเจ็บปวด แต่ก็ลุกขึ้นเพื่อต่อสู้ต่อไป ความปรารถนาที่จะชนะได้เติมเชื้อเพลิงให้กับร่างกายที่แตกสลายของเขา กายร้องไห้ให้กับความทุ่มเทของลี และลีถูกพาตัวไปเพื่อพักฟื้น นินจาแพทย์ประกาศว่าอาการบาดเจ็บของลีรุนแรงเกินกว่าจะรักษาให้หายได้ และเขาจะไม่สามารถต่อสู้ในฐานะนินจาได้อีกตลอดชีวิต กายรู้สึกเสียใจที่สอนกระบวนท่าอันตรายให้กับลี และสละสังเวียนสำหรับการแข่งขันรอบสุดท้ายระหว่างโชจิ อิจิมาจิ และโดสุคุนาตะ และตอนนี้ก็จบลง แม้ว่าจะมีการกำหนดกลยุทธ์ไว้ล่วงหน้า แต่โจจิก็แพ้โดสุอย่างรวดเร็ว ทำให้จบการแข่งขันในรอบแรก เกนินที่ผ่านการคัดเลือกทั้ง 9 คนถูกกำหนดให้เป็นคู่ต่อสู้กัน และพวกเขาทั้งหมดได้รับอนุญาตให้ออกไปฝึกซ้อมเป็นเวลา 1 เดือนก่อนถึงรอบชิงชนะเลิศ ที่อื่นคาบุโตะเตรียมลักพาตัวซาสึเกะภายใต้คำสั่งของโอโรจิมารุ แต่เขาถูกคาคาชิขัดขวางและถูกบังคับให้ล่าถอย นารูโตะได้พบกับคาคาชิในภายหลัง โดยหวังว่าจะได้ฝึกฝนกับเขาในรอบชิงชนะเลิศ คาคาชิซึ่งวางแผนจะฝึกซาสึเกะแทน ได้เสนอให้เอบิสุเป็นเทรนเนอร์ให้นารูโตะ แล้วตอนนี้ก็จบลง นารูโตะต้องการไปเยี่ยมซาสึเกะ แต่พยาบาลบอกว่าห้ามเยี่ยม ระหว่างทางเขาเห็นคาคาชิ เขาบอกนารูโตะว่าคนที่ดีกว่าเขาจะฝึกนารูโตะแทน อิบิสึมาถึงและประกาศตัวเป็นครูฝึกคนใหม่ของนารูโตะ นารูโตะบ่นว่าทำไมต้องฝึกกับคนที่อ่อนแอกว่าเขา นารูโตะเกือบจะบอกคาคาชิเมื่อเขาเอาชนะเอบิสึโดยใช้คาถาฮาเร็ม แต่เอบิสึปิดปากนารูโตะเอาไว้ เกลี้ยกล่อมไม่ให้เขาบอกใคร ติดสินบนด้วยการพาไปเลี้ยงราเมง หลังจากคาคาชิจากไป เอบิสึท้าทายนารูโตะให้หนีจากเขา และสัญญาว่าจะลาออกจากการเป็นครูฝึกพิเศษของนารูโตะหากเขาหนีพ้น พร้อมเสริมว่าเขาจะรับหน้าที่ขอให้คาคาชิฝึกฝนนารูโตะด้วยตัวเองแทน นารูโตะตกลงอย่างเร่งรีบและพยายามวิ่งหนีไปซ่อนตัว แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะเอบิสึหาเขาเจออย่างง่ายดาย นารูโตะใช้คาถาแปลงร่างเลียนแบบหญิงสาวบนป้ายบิลบอร์ด แต่เอบิสึกลับค้นพบอีกครั้ง เป็นทางเลือกสุดท้าย เขาสร้างร่างโคลนขึ้นมามากมาย และพวกมันก็วิ่งหนีไปคนละทิศละทาง อย่างไรก็ตามเอบิสึใช้คาถาร่างโคลนของเขาเอง และส่งโคลนออกไปค้นหานารูโตะตัวจริงได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นก็ทานอาหารกันที่ร้านราเมงอิจิราคุ จากนั้นเอบิสึก็อธิบายการใช้จักระของนารูโตะและวิธีที่นารูโตะใช้จักระมากเกินความจำเป็น นารูโตะตอบโต้ว่าเขายังสามารถดึงความสามารถที่ซาสึเกะและซากุระสามารถทำได้ ซึ่งเอบิสึยืนยันว่าจักระของจิ้งจอกเก้าหางนั้นเข้าถึงนารูโตะได้ หลังจากรับประทานอาหารแล้ว พวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังบ่อน้ำพุร้อน เอบิสึบอกนารูโตะว่าเราจะฝึกที่นี่ แล้วอธิบายเกี่ยวกับการฝึกเดินบนน้ำ นารูโตะตื่นเต้นพยายามแต่ตกน้ำ เขาพยายามซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็ไม่เป็นผลในขณะที่เขาตกลงไปในน้ำอย่างต่อเนื่อง เมื่อนารูโตะเริ่มเข้าใจพื้นฐานของคาถานี้อย่างรวดเร็ว เอบิสึก็ตระหนักว่าเขาเข้าใจผิด และถึงกับคิดว่าเขาเป็นนินจาโคโนฮะที่ยอดเยี่ยม จากนั้นเอบิสึก็เห็นชายผมขาวแอบเข้าไปในห้องแต่งตัวของผู้หญิงจึงโจมตีเขา แต่ชายผมขาวเรียกกบและเอาชนะได้อย่างง่ายดาย โดยมีนารูโตะเป็นพยานในการโจมตี แล้วตอนนี้ก็จบลง